สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าอชิ กกอก อิจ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 ิ ใครปล่อย ออกมาตอนไหน ไม่เปียกเหรอ ล็อกกี้ มาช่วยเก็บบวบบ่ มาช่วยเก็บบวบเหรอ นี่ไงบวบมี ค่ะพี่น้องนะคะ บวบนะคะนี่ FC หน้าบ้านป้า แล้วก็ด้านในอีกลูกนึง ค่ะ อ้าวช่วยจริงๆช่วยจริงๆ ช่วยเก็บบวบจริงๆดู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 เจ้าเลโก้ ว้าออกมาแล้ว ออกมาแล้ว ออกมาแล้วเก็บบวบ เก็บบวบเก็บบวบมานี่มานี่ มานี่มาช่วยเก็บบวบ ช่วยเก็บบวบ เราจะทำเมนูนะคะลวกผักนะคะที่จะไปไหว้ศาลตายาย ค่ะย่าก็เลยมาเก็บนะคะบวบแล้วก็เก็บผักอ้าว ไม่เอา ดู ดูดูมันจะออกมาหาย่าแล้วดู <laughs> เลโก้ล็อกกี้ ล็อกกี้ ไป วิ่งแล้วนะคะเราก็จะหาเก็บผักนะคะไป ทำเมนู โอ้ดอกไม้เนี่ยก็ พายุเข้านะคะก็ล้มลง วิ่งมาฝั่งนี้นะดูค่ะดอกบวบสวยงามมากเมื่อวานน้องปุ๊แกงไข่ใส่ ยอดบวบอร่อยมาก อร่อยมาก นั่นได้ยังวะ ไม่ได้ถาม ไปแล้ว
ตรงนี้นะตรงเคาน์เตอร์ของเรานะฮะ พร้อมให้บริการนะฮะ นี่ก็จะเป็นเครื่องปรุงนะฮะปิดฝาไว้นะฮะเพื่อความสะอาดนะฮะเพื่อสุขอนามัยแล้วก็ เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ
จะมีการซุปหน่อไม้ด้วยนะคะ
นี่แหละ
หน่อไม้มี
กระเป๋าย่าไปหาของย่ามันมีหลาย
ตั้งอะไร
เดี๋ยวจะไปจ่องไอ้หม้อนะสักเสือ
เห็นไหมกระเป๋านะเห็น
เห็นแล้วมานี่เลย
ทุกครั้งที่เห็นหม้อนี้ ก็ <laughs> นึกถึงวันที่ไปซื้อกับลุงไง อันนี้คือพี่เสือไปซื้อที่แมคโคร
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีกใช่ไหม
สกลนคร
อ๋อ
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีกใช่ไหม
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีกนะฮะก็ตอนแรกเนี่ย
เอาเล็ก
ใบเล็กแล้วก็มีแค่2ช่องนะครับ ลุงบอกว่ามันไม่ได้มันเล็กไปนะ2ช่องมันไม่พอนะ แต่จู่ๆก็พาพี่เสือขึ้นรถไปปะ ก็ไม่รู้ไปไหนนะเราบอกปะเราก็ไปนะ
ไปก็ทันทีเลย
ไปทันทีเลยนะครับนู่นนะไปแมคโครไปซื้อหม้อ
รอให้ไป
เป็นที่มาของหม้อก๋วยเตี๋ยวลูกใหญ่นะครับซึ่งตอนนี้เหมาะสมที่สุดแล้วในการ ใช้อยู่ที่ครัวสมพรปากนะครับ ร้านก็เห็น
รอไฟคือเก่า
เพื่อนๆนะมาช่วยกันทำตั้งแต่เช้านะ ปัจจุบันยังจำสูตรทุกอย่าง ส่วนเรื่องสูตรนะไม่ต้องห่วงนะคุณผู้ชมนะ
ป้าที่บ้านอยู่ในหัว
แซ่บ นัวอร่อยเหมือนเดิมนะป้าที่บ้านบอกอยู่ในหัว โอ้อากาศลมหนาวนะคุณผู้ชมมีฝนตกแล้วก็มีลมหนาวด้วยนะฮะ
วันนี้ มีฝนไหม
วันนี้มีฝนครับแต่แค่ 20%
โอ้ยสบายบุญเหลือบุญรอดออกกินหญ้าได้
เมื่อวานนี้ 50-60 ตลอดทั้งวันนะฮะแต่วันนี้แค่
บุญเหลือบุญรอดออกกินหญ้าได้
20% นะคาดว่านะถ้าตกก็ตกนิดๆหน่อยๆนะฮะกระป๊อกกระแปะพอนะครับ เราไม่ได้เปิดร้านก๋วยเตี๋ยวมาตั้งแต่ น่าจะตั้งแต่ตอน ช่วงงานบวงสรวงไหม
เออ
เนาะ
ยาวเลย
ยาวเลยนะหลังจากนั้นอ่ะยาวเลยคุณผู้ชมนะ
เสือบอก FC ไป
มีแค่ช่วงปีใหม่มั้งนะฮะที่แบบมีการจัด กินนู่นกินนี่เล็กน้อยเนาะนะครับ หลังจากนั้นก็ไม่ได้พักมาหลายเดือนเลยทีเดียวนะ8 เดือนนะฮะ วันนี้บรรยากาศร้านก๋วยเตี๋ยวสมพรปากกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับคุณผู้ชมนะฮะ หลายท่านก็
ใจรอ
อยากจะมาชิมก๋วยเตี๋ยวนะฮะแต่เราก็ไม่ได้เปิดขายเลยนะครับ FC ที่มาถึงวันนี้ขายก๋วยเตี๋ยวไหมวันนี้มีก๋วยเตี๋ยวไหมนะครับ แต่ถ้าใครที่เดินทางมาที่วังปูในวันนี้
กินได้เลยค่ะ
ได้ทานก๋วยเตี๋ยวเลยนะฮะ
มาทานด้วยกันเลยค่ะ
มาทานด้วยกันเลยเราเตรียมไว้ทั้งหมด100ถ้วยนะคุณผู้ชมควันขโมงโชงเชงอะไรพงสุดา
ได้เลย ทำกับข้าว วันพระวันนี้ ก็เลยคอนขโมงโคงเคง
พงสุดากำลัง เตรียมทำกับข้าวนะฮะวันนี้วันพระ
ทำกับข้าววันพระ
นะครับ
ก็เลยควันขโมงโคงเค
เลยควันขโมงโฉงเชงเลย
ง
เห็ดอยู่ตรงไหนย่า
ฮะ
เห็ด
นี่อยู่นี่อยู่นู่น
ตรงไหน
ที่เดิมต้นมะพร้าว
ต้นมะพร้าว
ต้นมะพร้าวนะ ไปถ่ายเลย ต้นมะพร้าวแล้วก็อยู่ตรงนี้ที่นี่ข้างรถเสือนะ
อันนี้มาได้3 นาทีเดี๋ยวค่อยกดเอาในไฮไลท์ก็ได้ บวกไฮไลท์อีก5 นาที
เสือมีแตงนึงอีก
อะไรนะ
ย่ามาจัดการ
เออ
อยู่ที่เก่าเนี่ยแหละแต่มันไม่ได้ตอบเพื่อน แต่มันบินอยู่
หาอะไร
ยังไม่ไปเหรอ มันกลับมาจุดเดิม
ย่ามาจัดการนี่แต่มันไม่ได้ตอดนะ หนูเคลียร์แล้วมันมีตัวมันบิน
มันบินออกมา
อ๋อมันยังออกมันยังอยู่บ่
อ๋อมันถ้ามันไม่อยู่มันจะบินบ่
มันชอบมาอยู่จุดที่มันเคยอยู่นั่นแหละเหมือนศาลาสีน้ำเงินนั่นแหละ
ถ้ามันเคยอยู่แล้วมันไม่อยากออกไปไหน
มันชอบตรงนั้นไงมันเลือกกลิ่น มันเป็นจุดที่มันมีกลิ่นที่มันชอบ
เดี๋ยวจะไปไหว้วันนี้เลยบอสเนี่ย
เออก็จะหิ้วไปพุ่นแล้วไปไหว้วันนี้แล้ว
ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดี
ว่าเราได้อีกโต๊ะนึงเนี่ย เดี๋ยวตายแล้วยาก
ไหนอยู่ไหน
นั่นแหละที่เก่านั่นแหละตัวมันบินอยู่
แมนบ่
ถ้าได้ไอ้นี่เป็นคนควันก็ดีนะ
จะได้เต้านี้ไปใช่ไหม สะใจดี
ความจริงหิ้วเอาไปวางก็ได้นะย่า จริงนะ
มันจะได้ไปทั้งโคตรเหรอ
ใช่มันจะได้ไปทั้งโคตร
มันจะได้ไปทั้งวงตระกูล
แต่หนูไม่ได้เห็นรังนะย่าแต่ตัวมันบินอ่ะ
เอาอีกแล้วคุณผู้ชมนะฮะ ตอนนี้ได้มีโคตระ แตนนะฮะเข้ามาอยู่ที่
ได้ไหม
โอ้มันจริงๆจริงๆมันอยู่นี่จริง
ร้านก๋วยเตี๋ยวอีกแล้วนะครับผมนะ
เนี่ย มันมาอีกแกหนึ่งนะ
ๆมันมา
น่าจะอยู่ที่เดิม
เออตัวบินออกมาแล้วเห็นไหมเสืออะไรเนี่ย บินออกมาแล้ว
นี่นี่มันบิน
วิ่ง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 พงสุดา
นี่ไงนี่ไง
อืม
นี่ตัวนี้แหละ
สวัสดีครับผม
มันบินออกมา
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะครับ ไลฟ์สดที่1นะของวันอาทิตย์31แล้วนะผ่านไปไวเหลือเกินนะ31 สิงหาคม
โอ้ย
นะฮะพวกเรายูทูบเบอร์นี่ก็มีเวลานะคว้าเงินในอากาศนะที่นะลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องตุ๊บป่องนะวันละ 1,800 ล้านเนี่ยที่มันลอยอยู่ในอากาศนะฮะแล้วแต่ใครจะคว้าได้นะวันหนึ่งนะ5 บาท 10 บาท 200 300 500ปิดเลย
เสือ ไปปิดนั่นตรงไหน YouTube เอ้ยอะไรนะไอ้นั่นน่ะที่เราเชื่อมต่อกันเนี่ยมันเลื่อนมาทางไหนอีนอกเนี่ย
ประมาณตรงนี้
มันเลื่อนได้ไหม
เรื่องนี้ให้
จะออกมาจะทำรังอีกรังหนึ่งมันตกออกแล้วเมื่อกี้ป้าไปบ้าน
ปึ๊บแล้วก็เลื่อนมาอย่างนี้แล้วก็มาตรงนี้
มันจะทำว่าเอ็ดดี้
เงินในอากาศนะของ YouTube เนาะที่มันลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องนะหรือแม้คน นะคุณผู้ชมหลายท่านนะฮะอาจจะมี ช่องทางนะหารายได้จากการทำคลิป นะช่อง แอปฟ้านะฮะในแอปฟ้าเนาะนะครับ เขาเรียกว่าคลิปเรียวคลิปเรียวนะครับ ก็กำหนดการคือเหมือนกันนะครับ <coughs> อีกวันหนึ่งนะฮะวันสุดท้ายเนาะนะ <coughs> ก็ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จเนาะนะโชคดีนะในสิ่งดีๆนะที่คิดว่านะทำแล้วเราจะ ได้ นะมีรายได้เนาะมาจุนเจือครอบครัวนะมาดูแลตัวเองนะครับผมนะบางท่านที่เป็นสวมีอายุมากนะฮะแต่ก็ประสบความสำเร็จนะในการทำคลิปเรียวนะครับมีรายได้นะเป็นกอบเป็นกำก็นะหลายคนหลายคนมากเลย ก็ดีใจด้วยนะพวกเราก็ นะขอกำลังใจนะขอแรงสนับสนุนนะจากคุณผู้ชมนะช่วยกัน
เฮ ลั่นนา
นะกดไลค์นะช่วยกันดูคลิปช่วยกัน
เฮ
ติดด่านให้นะไม่ว่าจะเป็นคลิปหรือไลฟ์สดเนาะนะครับผม
ลั่นนา
ได้แล้วเหรอ
เสร็จแล้ว
ไม่ใช่
อ่ะค่อยๆถ้วยหนึ่งถ้วยน้อยอันจะเอาไปไหว้
เอาย่าทำเองเลย
ทำเองเลย
ไม่เอา
จะได้คลิปด้วย
เอาอะไร
ถ้วยปุ๊มาไปอยู่บ้านปุ๊ที่เป็นถ้วยอันนั้นกระดาษอ่ะ
เอาเลย
กระดาษเหรอ
เออไอ้นี่มันเป็นถ้วยใหญ่เราไม่ต้องร้อน
มาเด้อมาเด้อนะใครอยากกินก๋วยเตี๋ยวนะฮะเชิญมาได้เลยที่วังปู่ปาริจิตนาคราชในวันนี้นะครับผมนะฮะ
มาจ้า
นี่เส้นโอ้โหอย่างนิ่มเลย
มันมาใหม่เนาะ
ไม่แล้วก็มันเป็นน้ำที่ว่า กำลังเดือด
กำลังเดือด
เดือดปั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 ด
เดือดปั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 ดหมิวหิวแล้วดูทำหน้าหิวก๋วยเตี๋ยวสิดูหมิวหิว เรารู้
ก๋วยเตี๋ยว พร้อมทาน
มาทำเองเลยมาลงมือ
ยังอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ให้กินสองเส้น ให้กินสองเส้นนะ ไม่ต้องกินเยอะ
ง่วงอยู่
โอ้ย
ยังไม่ตื่น
ยังไม่ตื่น
ดูปากซีดอยู่ยังไม่แต่งหน้าเลย
นี่ นักเรียนวันอาทิตย์
นี่มันคืออะไร
ยังไม่แต่งหน้าเลยอย่าเพิ่งหาย
ได้หรือยังสำเร็จแล้วบ่เนี่ยได้แล้วเนี่ยอันนึง
ยังไม่สำเร็จยัง
ยังบ่
เดี๋ยวดึง
กำลังส่ง
ยังสั่งสั่งยัง จึกนี่ ตึกนี่
หมูนี่เราซื้อแบบสไลด์มาสำเร็จใช่ไหมเมื่อวาน
ใช่
นะฮะ มันอาจจะมีชิ้นที่ตอนใหญ่หน่อยนะเพราะเขาสไลด์ผ่านเครื่องนะฮะ
เดี๋ยวจะเอาน้ำมันใส่ก็ได้
แต่ไม่เป็นไรนะเพราะว่าเขาสไลด์แบบบางอยู่แล้วนะ
ผัดอะไรอ่ะ
แล้วเราก็หมักไว้ทั้งคืนจนนุ่มนะครับ
หน่อไม้
เพราะฉะนั้นก็
ไม่ร้อนก็รอให้ร้อน
จะชิ้นเล็กชิ้นใหญ่จะยังไงก็แล้วแต่
ถ้วยแรกของวันนี้
อร่อยแน่นอนนะฮะ
ของใคร
ถวายสาร
เดี๋ยวไหว้พระ
อ๋อ
เดี๋ยวไหว้ศาลพระภูมิหรือจะเอาก่อน
ไม่แล้วก็ดูลูกเสือสั่งไงมา
น
ยัง
ยืน
ี่คุณผู้ชมนะฮะ
นี่เรามาเขามายืนจ่อใครแล้วก็แบบว่าฮึลูกเสือ
ถ้วยที่หนึ่งของวันนี้นะฮะ
เรา
ไปถวายที่
ศาลตายาย
ศาลตายายนะฮะ
เดี๋ยวค่อยจะลวกหมูประมาณสักหน่อย
ถ้าพูดภาษาชาวบ้านก็เจ้าที่เจ้าทางนะครับ
เจ้าที่เจ้าทาง
เพราะว่าน้ำมันเดือดดีมาก
อ๋อเราจะลวกไว้ใช่ไหมอ๋อ
หลังจากรำเสร็จแล้วเราจะขอจองเล้งไว้
ใครจองเล้งใครจองเล้งหนึ่งชิ้น ต้องเลี้ยงขนมหนึ่งถุง
<laughs> ทุกใหญ่ เขียน ไหนเงิน
เล้งอ่ะ เล้งมีกระตักเป็นกระตักไม่ต้องกลัว
อะไรนะ
กินนี่พุงจุกเลย
เล้งมีเยอะมากเพราะเมื่อวานขนออกมาจากไอ้ไทยฟู้ด
หมดเลย
แทบจะหมดกระบะ แทบจะหมดในกระบะในร้านเขาอะ
ง่วงนอนอ่ะ
ต้องนอนก็ไปนอนต่อเลย
ไม่ได้เดี๋ยวก็ลำ
ลำไม่ใช่ตอนเช้าลูก
ยังมา3 โมงกว่านุ่ง
3:30
3:30
โอ๊ยนอนต่อมันก็จะยาวเลย
ก็แล้วแต่
นอกจากหนูจะไปทำงานกับพี่
ยังก็ไปช่วยแม่ล้างห้องน้ำ
หนูจะไป
นี่นะฮะ
อ้าว
ทำงานกับพี่แทน
เครื่องปรุงนะฮะน้ำตาล น้ำส้มสายชู โอ้ my god คุณผู้ชมดู สะใจกับถั่ว <laughs> ถั่วนะฮะไม่ใช่ถั่วที่แบบซื้อสำเร็จมาจากตลาดที่เขาทำไว้นานแล้วจนมีกลิ่นหืนนะ
ป้าที่บ้านมาปั่น
ใหม่ๆ สดๆนะฮะ
ป้าที่บ้านมาปั่น
ตำเองกับมือ นี่นะครับ อ๋อ ใครที่ชอบกินก๋วยเตี๋ยวใส่ถั่วลิสงนะฮะคงจะชอบมากๆเนาะ พี่เสือเป็นนะบางทีนะไปกินก๋วยเตี๋ยวแล้วไม่มีถั่วนะ รู้สึกว่ายังไงแปลกๆไม่รู้นะ
เอามาตอนไหนนี่
นี่นะคุณผู้ชม
ฮะ
3 โมงกว่า
3 โมง
ไปวัดนู่นกลับมา
นางรำใช่ไหมเห็นเขาบอกว่า3 โมง
3:30
มา สุดสียัง
ปลาหมึกน่าเอามาย่างจังเลยเตากำลังมีไฟ นี่ไงถ่านกำลังระอุระอุ
ใครมีบ้างเมื่อคืนใครมีบ้างเมื่อคืนเอามา
ดูคุณผู้ชมน่าย่างปลาหมึกหอมๆเนาะ
เดี๋ยวไม่มี
ใครมีไหม
แต่มันไม่มี
ย่างปลาหมึกหอมๆข้าวเหนียวฮ้อนๆข้าวเหนียวฮ้อนๆนะคะ
เสร็จหรือยังเนาะของเรา
เป็นอันที่เสร็จ
ไอ้ปุ๊วันก่อนเห็นมีเส้นบะหมี่เอ้ยเส้นมีเหลืองอ่ะ
เดี๋ยวทำยังไงจะรู้มันเสร็จหรือไม่เสร็จ
เส้นมีเหลืองอ่ะ
ทำไม
เอามา ทำก๋วยเตี๋ยวกินไง
เนี่ยมันไม่สำเร็จ
สบทอีกแล้วคุณผู้ชมนะฮะไม่รู้ว่ามีปัญหาอะไรนะฮะ
เกิดปัญหาอะไร
ทำ YouTube ถ้าลุงอยู่ลุงจะบอกว่าไง
เลิก
เลิกทำ
เลิกทำ จะกลับไปบ้าน ไม่กลับ เราบอกก็จะเถียงแบบนี้
โดยเฉพาะแม่ดาดาใช่ไหม
ถ้าสวมีปัญหาเรื่อง YouTube ทำโน่นทำนี่ไม่ได้ลุงก็จะบอกคำเดียวเลยนะฮะ
มันเป็นอะไรมันเป็นอะไร
มันส่งไม่สำเร็จ
ให้เลิกทำ จะได้ไม่ต้องบ่นจะได้ไม่ต้องเครียด
ก็ปิดไมค์ ปิดแล้วก็เปิดไมค์
สองรอบแล้วเนี่ยเน็ตมันไม่พอเน็ต
ปิดแล้ว
ไม่
มัน
ก็เปิดไมค์เปิดแล้วก็เปิดไมค์
เกี่ยวมันแทบจะไม่ได้ใช้เน็ตเลย
นี่นะคะเราก็เตรียม
มันทำไมไม่มา
ไหน memory อยู่ไหนไปดู memory สิ
พร้อมเรียบร้อยนะคะถึงเวลานะคะก็ต้อง
เดี๋ยวกลัวว่าเมมมันจะเต็มอ่ะ
ขอบคุณนะคะคุณแม่สาครนะคะที่เหมาก๋วยเตี๋ยวนะคะแจกนางรำ
โอ้มันจะไป
นะ
นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะนะคะก๋วยเตี๋ยวน่ากินมากจ้าค่ะ
ไม่สามารถส่งได้สองรอบแล้วเนี่ย
มากินด้วยกันนะคะมากินด้วยกันนะคะ
มันไม่ยอมมา เดี๋ยวเครื่องอื่นทำ
เตรียมเรียบร้อยนะคะ
นะลองดูอีกครั้งหนึ่งถ้ามันไม่ได้
ธรรมดามันได้มันจะปลื้ดเลย
แซ่บ นะคะ
นี่ไงมัน
มีคนที่ว่า
ไม่เขา
รสชาติ
ใช่เขากินแล้วเขาก็จะไปทำงานนะแล้วมันก็เขาก็จะไปทำงานก่อน
โอ้
มาแล้วก็กินก็เราไป
เดี๋ยวลวกหมูไว้
หมูไว้เลย
เต็มเลยควันขโมงโขงเขง
ค่ะอันนี้ก็คือซุปหน่อไม้นะคะสูตรย่าที่กกอกนะคะ
นี่นะ
FC
หม้อร้อนๆนะคะ
สูตรผู้ไทยเขาจะใส่แบบนี้ค่ะ
นี่ก็ประมาณนี้ค่ะสวัสดีค่ะ ชิมได้ไหม
ชิมได้ชิมดู ชิมเลยก็จะตำอีกให้มันแหลกๆเข้าใส่กัน
ชิม ต้องแหลกยะ ถ้าแหลกมันไม่กรอบ
อืม อ่า
อืมเนี่ยกรอบๆเอาแบบเค็มไปนิดนึง
อืม พอดีใช่ไหม
แต่
เค็มเค็มไปนิดนึง
ป้า แต่ป้าสวนผักเขากินรู้
เพราะว่าสูตรป้านะคือต้องนัว
เค็ม
ใช่นัวใช่ไหม
ป้าต้องกินเค็มนิดๆ
นัว เผ็ดไหม
อร่อยแล้ว
อร่อยแล้วโอเค ได้แล้ว